สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้า ลูกหลานเอาอาสู้ขู่ส่วนครับพบพอกับผม ทวี คนเดิมมือนี้ ได้รับสายด่วนจากอาจารย์ นะครับ จากอาจารย์หลุย อาจารย์หลุยจากจังหวัดอุดรธานีพี่น้องนะครับ FC ของแอด เพิ่นเป็นอาจารย์ตัวเลขแนวทางพร้อมถือมาแล้ว หลายงวดต่อหลายงวดพี่น้องนะครับเพิ่นกะ อยากลงทางช่อง นะครับ อยากเอาตัวเลขมาโผดมาผาย ให้พี่ให้น้องแฟนช่องได้โชคได้มานำกัน เพิ่นเป็นคนใจบุญพี่น้องเป็นคนใจบุญ เป็นคนใจดีไม่หวงตัวเลขนะครับ ผมกะ รีบนำมาเสนอเอามาลงให้พี่ให้น้อง แฟนช่องได้เบิ่งได้ชมนำกันทั่วโลกทั่วประเทศ พี่น้องมักพี่น้องจัดตัวเลขของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับข่าว นะครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือมาหลายต่อหลายงวดพี่น้องนะครับสำหรับเลขเพิ่น2ชุด3ชุดพี่น้องหน่อยชุดหน่อยหางเป็นตาเล่นพี่น้องซื้อล่างซื้อบนนะครับมากสุดก็คือ3ชุดเด้อพี่น้องเด้อเลขเพิ่นเอามาฟังเสียงของเพิ่นนำกันเมื่อเช้าได้รับสายด่วนจากเพิ่นตอนเช้าแต่เช้าพี่น้องนะครับ
ผมอยากให้เอาแนวทางเอาให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่ของผมมันเข้ามา2-3งวดอยู่ได้เห็นแอทวี
อ๋อ ครับเมื่อกี้ผมติดสายของหลวงปู่นิรนามอยู่ครับที่โทรมาเมื่อกี้
ครับครับผมก็เบิ่งอยู่เมื่อกี้ผมก็เบิ่งกันไลฟ์สดหลายอันอยู่ของทวีนั่นน่ะผมเบิ่งอยู่
มัน ส่งเลขมาให้ ครับผม
ครับบ่หลายตัวเลขผมนั่นลองเอาไปเพิ่นพิจารณาเบิ่งดู
อาจารย์อยู่จังหวัดใดครับผม อ๋ออาจารย์อยู่ทางใดครับเนี่ย
อยู่อุดรพี่ครับ
อยู่อุดรอ๋อเลขหลายตัวบ่ครับอาจารย์
ครับ บ่หลายบ่หลาย
เข้ามาหลายงวดแล้วบ่ครับ
มันก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่พูดแล้วมันเลขมันออกซ้ำกันเมื่อกี้นี่ก็ออกซ้ำกันนะมาเอาเลขเก่ามาออก
ครับ
เลขผมมันเข้าทุกงวดอยู่แต่ว่าผมก็บ่ถือดอกผมบ่มีเงินซื้อ
โอ้ครับเอามาโปรดภัยอัน FC เพิ่นครับมันถือเพิ่นโศกเนาะ
ก็ลองให้เพิ่นปีหน้าเบิ่งหาลางเทื่อมันเป็น
ครับผม
เพราะว่าเบิ่งแล้วมันเป็นมาอยู่นั่นนะ
ครับ
อัน เอารถบ่นี่
อาจารย์พร้อมแล้วติ
พร้อมแล้วนี่ผมกำลังอยู่ก่อนผมบันทึกไว้อยู่นี่
อ๋อผมไม่เอาเสียงอาจารย์ลงได้บ่
ครับได้ครับได้ครับบ่ห่วงครับ
พอดีผมจะอัดเสียงอาจารย์ไว้เพราะว่าให้อาจารย์บอกมาเลยว่ากับตัวเลข
ครับครับครับ
ครับผม อาจารย์บนเลขบนมีตัวไหนเนี่ยครับผม
เลขบนผมนั่นผมที่ให้เป็น3ตัวคือมันที่เป็นทั้งบนทั้งล่างอยู่นี่ล่ะ
ครับอาจารย์ว่า
เอาเป็น9 41
941
951
951
ครับแล้ววันนี้ผมติดตัด2ตัวให้กับ41กับ51นั่นแหละ
อ๋อสองตัว41กับ51
ครับแล้วก็ตัวรองมันกับ44กับ45เด้อเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อถ้า2ตัวนี่
ครับผม
แต่ถ้า3ถ้ามันขึ้นบนมันก็สิมาออกใส่เก้ากับนี่ละเป็นหลักร้อยของผมนะ
ครับผม
ถ้าเอาจับเป็นเลข2ตัวก็คือบนล่างอยู่น้ำกันนี่ละ
ครับผม
ครับตามไทม์ไลน์ของมันก็คิดว่าถือกันละ
ครับอาจารย์
ย่านแต่มันขึ้นแต้มลงแต้มเท่านั้นเนาะเขาก็เว้ามันก็กระจายไปเพิ่นพีหน้าเพิ่นตะกอน
ครับผมไปเพิ่นเพิ่ง
ครับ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 มีเท่านี้แหละเลขผมนั่นคุณทวี
เอา เลขของอาจารย์มีซ้ำนี่บ่ครับ
ครับมีเท่านี้แหละครับ
ซื้อบนซื้อล่างบ่ครับอาจารย์
ครับบนล่างครับ
โอ้ว่าหลายตัวตัวนี้
ครับมีเท่านี้
เลขสองตัวหนึ่งตัวนี้สองตัวสามตัว
เอาจังที่ผมที่เน้นไหนเด้อ
ครับอาจารย์
ตัวเน้นของผมคือ951
951
ครับ
ครับผมตัวนี้
ตัวรองมันก็นั่นละ941นั่นละตัวรองมันน่ะบาดนี้ตัวเด่นถ้าเป็นล่างน่ะมันที่เด่น41
ตัวรอง 41สล่างเด่น41เนาะ
ครับ
951ตัวเด่นแล้วก็ตัวล่างถ้าเป็นล่างก็เป็น41
ครับ
ครับผม
มีสองตัวเท่านี้กันผู้เงินหน่อยก็โอ้บ่ซื้อเอาละทุกนั้นก็มาเอาแค่41เลยละกับ51นี่แหละโลด
โอ้สันปูงบหน่อย งบหน่อยซื้อเอาหาหนึ่งกับ41พ่ออันว่าอาจารย์
ครับ ครับครับครับ
บ่หลายตัวเป็นตะซื้ออยู่ครับ
ขาหาลังเรือมันเป็นจังบุญให้หวาหาบุญสัมพันธ์กันผมก็อยากได้แต่ได้เงินนั่นคุณทวีเอ้ยแต่ว่าผมกับผมมีเงินซื้อแน่ลังเทือก็เขียนไว้ก็ซื้อจังสินะ
โอ้ ครับผมครับผม
บาทออกแล้วบาทอ้าวมันถืออยู่นี่น่ะนะ
ครับผม
หาเพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินได้กินได้ทานผมก็สิพ่อได้บุญน้ำเพิ่นอยู่
เดี๋ยว โอ้ถ้ามันตกมันหมานมากถือมาก FC มันก็บ่ใจดำดอกช่องผมก็ได้
ก็แม่นอยู่ดอกเนาะมันคนพูดคือกันมันจังสั้นเพิ่นนั่นล่ะไว้ก็ได้ผมก็บ่ได้เรียกร้องอย่างนี้อันนี้ผมก็บ่ได้ชี้ที่เห็นเลขผมเด้อ
ครับเพราะก็ ครับผมขอบคุณครับ
อันถ้าเอาเลขวิ่งน่ะคือวิ่งเก้ายืนไว้เลยถ้าผู้ใดเพิ่นมีเลขดีๆนะเอามาใส่โลด
โอ้ห้อยเอาใส่กับเลขผมนี่
บ้านนี้กายถ้าเป็นเลขล่างนั่นของผมยืนซี
ครับอาจารย์
ถ้าเพิ่นมีเลขดีๆก็เอาไปประเมินแต่ของเพิ่นเบิ่งหามันคือก็ให้เพิ่นจับใส่กันโลด
โอ้ครับ
ครับของเพิ่นนั่น
เลขล่างอาจารย์ยืนสี่เลขบนยืนเก้า
มันบ่หลุดจากเทือเลขล่างนี่ครับผมไล่เล่นมาได้ผมกับผมเป็นคนซื้อปานใดดอกแต่ว่าผมมันบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะผมก็เขียนเล่นไปยามว่างๆมันก็ไล่เบิ่งแล้วมันเข้ามาเข้ามามันบ่ค่อยรู้ดอกเลขวิ่งนั่นครับ
โอ้ครับผมอาจารย์
ครับมีเก้ากับสี่
เก้ากับ
เลขวิ่งนั่น
สี่ โอ้วิ่งเก้ากับสี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับเก้านั้นมีสิทธิ์อยู่บนละเก้านั่น
บน เก้าบนสี่ล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
สถิตินี่กะเบิ้งไปเบิ้งมาในเข่าดีอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
โยเปอร์เซ็นต์ถือมันหลายกว่าผิดได้
โอ้เปอร์เซ็นต์ถูก
ตามที่นั่นมาว่ากันว่าเอากันถือรูปนั้นคือบ่ร้อยโอ้ยสาธุก็เฮ็ดจังไรเลยเนาะ
ครับ
มันเฮาบ่มีอาวุธน่ะนะว่าของแม่นมันน่ะ
ครับส่วนมากคนเฮ็ดเลขสิบ่ใครซื้อเลขเลยอาจารย์
มัน ก็นั่นแหละนั่นแหละแม่นซื้อก็มันก็ซุยไปซุยมานั่นแหละ
ครับมันสิเอาไปให้ผู้อื่นซื้อมาทางโศกไหม
ครับมาลังเทือเพิ่นมีดวง
ครับอาจารย์
ก็มีเท่านั้นล่ะเลขผมคุณทวีเอ้ย
ครับผมอาจารย์นั่นฉายาอาจารย์จะซื้อจังไดเนาะเนี่ย
เอาเป็นซื้อหลุยซะไป
อาจารย์ลุยติ
ครับครับเอาหลุยซะ
โอ้ย เพราะว่าอาจารย์ลุย
เป็นอย่างจังว่าจังสั้นที่
ครับ
โย่ผมคำนวณเลขนะเนาะผมเลขมันถือสมมุติว่าผมเขียนไว้นี่เลขผม3-4ตัวนี่เนาะ เขียนไว้เป็นว่าล่ะผมก็โอ้ยตัวนี้แท้ๆนะเวลามันออกมันจะขึ้นแต้ม
ครับผม
ลงแต้มแล้วซุยซุยซุยอย่างนี้นะ
โอ้ ซุยไปซุยมา
ลัทธิมันเป็นแนวนั้นผมก็เลยเอาเป็นหลุยซะ
อาจารย์หลุยเนาะ
ครับอาจารย์หลุยอุดรนี่ละ
อาจารย์หลุยอยู่อุดรเฮานี่ว่าติ
ครับครับครับ
อาจารย์ต้องลงช่องใหญ่ๆจากช่องไปครับผมลงช่องลงไป
ก็บ่ท่านได้ไปให้ผู้ใดได้นี่
แสดงว่าช่องผมนี่โชคมานตัวท่าน
ผมก็เฮ็ดเล่นแต่ว่าผมนำเมืองแต่ดอกนำเมืองพุทธวีตลอดแต่เด้อไปทายน้องมาลีไปใส่ผมเห็นเพิ่นน่ะล่ะผมให้ว่าเห็นหน้าจอดูหลายโดดคือเราคนลึงกันมาก่อนนี่เนาะ
ครับผม
ตื่นมาก็ต้องได้เห็นหน้ามือนึงมือนึงมันได้เห็นอยู่ในจอเกือบซุมื้อนะมันเลยกลายเป็นเรื่องเคยในจอแต่ไปเป็นพี่น้องกันเด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
แล้วผมก็แต่ว่าผมมันกดไลค์กดแชร์ผมเปลี่ยนผมก็ได้แต่กดเบิ่ง
ที่ติดตาม เอามาอีกแล้วสายหนึ่งก็ได้เนาะ
กับกดติดตามเท่านั้นนะอันอื่นผมเฮ็ดบ่เปลี่ยน
ครับก็ กดไลค์กับกดนิ้วโป้งกดแชร์หนึ่ง
คุณละเอาเป็นมีเวลาจากอันว่างๆจากเทื่อผมใหญ่คุณทวีสอนผมอยู่ให้ผมอยู่วิธีกดแชร์กดนั่นน่ะ
เดี๋ ยวผมว่างผมไปทางอุดรเราไปแวะไปเล่นน้ำไปหาอาจารย์บุญ
ครับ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 เชิญเลยครับ
ครับผมมีเวลาไปผม ครับคันเลขเข้าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปน้ำอยู่บ้าน
ครับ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 บ่ห่วงหรอกครับ
ถ่ายคลิป ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับอาจารย์หลุยครับ
ครับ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 ขอให้โชคดีเด้อ
ครับสวัสดีครับ สาธุสาธุสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ <coughs> พี่น้องได้ยิน <coughs> เสียงอาจารย์หลุย เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องเนาะสำหรับเสียงอาจารย์หลุย ตัวเลขแนวทางของเพิ่นพี่น้องนะครับ วันที่16อาจารย์หลุยเพิ่นมาตัวใดฉายาเพิ่น นะครับฉายาเพิ่นซื้อได้พี่น้องเด้อฉายาเพิ่นชื่ออาจารย์หลุย นะครับ ตัวเลขแนวทางเพิ่นก็เข้ามาดีเป็นตะนายคือกันพี่น้องนะครับท่านบ่เข้าดีเพิ่นกะคือสิบ่ โทรมาบอกนะครับคือสิบ่โทรมาให้แนวทางกับทางช่อง ให้พี่น้องได้โชคได้มานำกันดอกพี่น้องนะครับคิดว่าเนาะ16 มีนาคมอาจารย์หลุยจากจังหวัดอุดรธานีพี่น้องนะครับ เปิดตัวครั้งแรก นะครับ บนนะครับบนเพิ่นเด่นที่9และ4นะครับฟันเน้นๆคือหลัก9เด้อพี่น้องเด้อนี่สำหรับเลขบนของอาจารย์หลุยนะครับ3ตัวตรง941 941 5 951 951 เน้นที่951เด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับ2ตัวเน้นที่4151พี่น้องเน้นที่4151ตัวร่องตัวกันก็คือ45และ44พี่น้องนี่คือเลขบนของอาจารย์หลุยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สำหรับเลขล่างพี่น้องนะครับ เน้น 4 เม็ดเดียวฟัน 4 เลขล่างพี่น้องนะครับ ให้ที่ 41 และ 51 พี่น้อง ตัวเน้น 41 กับ 51 เน้นตัวเดียวกันพี่น้องนะครับ ข้างบนก็เน้น 41 51 ข้างล่างก็เน้น 41 51 เลยพี่น้องเด้อ นี่คือแนวทางของอาจารย์หลุยทางจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง แอดก็เว้าผิดอยู่เรื่อยนะครับ ที่เขาราชธานีอยู่เรื่อยอยู่น้องนะครับ 16 มีนาคม 2567 พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ ผมเสนอเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง FC แฟนช่องสู่คู่สุคนได้เบิ่งได้ชมนำกันทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ รับสายด่วนจากอาจารย์หลุยมื้อเช้านี้ พร้อมกับตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ เข้ามาแล้ว 4-5 งวดติดว่าซั่นพี่น้องนะครับ เปิดตัวครั้งแรกของเพิ่น ฟันเน้นๆ สามตัวตรงพี่น้อง 951 951 41 51 ข้างล่างกับฟันเน้นๆ 41 51 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับผู้มักเลขวิ่ง สำหรับผู้มักเลขวิ่ง วิ่ง 9 บน วิ่ง 9 บน วิ่ง 4 ล่าง วิ่ง 4 ล่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ท้ายคลิปแล้วนะครับ สนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเพียงเท่านั้น บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผมทวีคนเดิม นำเสนอเป็นสื่อกลางเป็นเพียงแนวทาง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันสู่คู่ทุกคน มักชอบจัดขัดผ่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบพระคุณนะครับ อาจารย์หลุยทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่เป็น FC ของแอดทวีคนเดิมนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางเด็ดๆ ดังๆ ดีๆ มาให้ผมได้ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันทั่วโลกทั่วประเทศในครั้งนี้ หรือในงวดนี้นะครับ ขอพี่น้องเฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันพี่น้อง ท้ายคลิปแล้วอำลาพรากจากพี่จากน้อง ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมทวีคนเดิมนำเสนอให้พี่ให้น้อง ไปจับไปจองซื้อสลากกินแบ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดพี่น้องนะครับ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชม เงินทองไหลมาเทมา คือจั่งสายน้ำบ่ขาดสาย กระเป๋าตุงๆ กินอย่าบก จกก็อย่าได้ลงเด้อพี่น้อง ฮักกันแพงกัน พี่น้องเบิ่งแล้ว พี่น้องมักแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องกดแชร์ให้กับผมทวีคนเดิมนำนี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำอีกช่องทางหนึ่งพี่น้องนะครับ ช่องทางทวีพารวย ฝากพี่น้องติดตามเบิ่งทางพุ้นเด้อ สำหรับคลิปน้องมะลิ ผมจะลงอยู่ทางช่องทวีพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องไปเบิ่งทางพุ้น ติดตามทางพุ้นนะครับ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่ทุกคนพี่น้อง สวัสดีครับ